ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูหมิวอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะยังอยู่ในหน่วยที่ 13 เช่นเดิมนะคะหน่วยที่ 13 ฉันรักประเทศไทยนะคะ เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องที่ 5 เรื่องบ้านไทยของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์สไลด์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ หน่วยที่ 13 นะคะฉันรักประเทศไทยนะคะ เรื่องที่ 5 เรื่องบ้านไทยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์นะคะก็จะมีบ้านรูปบ้านทรงไทยแล้วก็รูปบ้านทรงไทยประยุกต์ในสมัยนี้นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ทรงไทยประยุกต์นะคะ ต่อไปบ้านชั้นเดียว บ้านชั้นเดียวก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านชั้นครึ่งยกสูงก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกเลยนะคะ ก็จะเป็นมีแบบบ้านหลายอย่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ชุดบันทึกร่องรอยของเราใบงานชุดบันทึกร่องรอยของเราจะอยู่หน้าที่ 47 นะคะ 47 อยู่ในเล่มอนุบาล 3 เล่ม 2 เล่มนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆวาดภาพขั้นตอนการสร้างบ้านในแผนผัง ไล่เรียงและระบายสีให้สวยงาม ก็จะมีรูปภาพด้านบนให้ดูเด็กๆก็จะวาดรูปตามได้เลยนะคะ ขั้นแรกก็จะมีการลงเสาเข็มนะคะแล้วก็วาดภาพรูปการลงเสาเข็มลงไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่สองหล่อคานก็ดูรูปภาพแล้วก็วาดลงไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3นะคะ ติดผนังและหน้าต่างนะคะ ขั้นตอนที่ 3ติดผนังและหน้าต่างแล้วก็ทำเหมือนรูปภาพด้านบนวาดเหมือนด้านบนนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4มุงหลังคานะคะ มุงหลังคาวาดรูปตามขั้นตอนด้านบนได้เลย ก็จะมีรูปตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5ตกแต่งภายในนะคะ ตกแต่งภายในแล้วก็มาดูตัวอย่างแล้วก็วาดตามได้เลยนะคะต่อไปได้บ้านสวยงามแล้วใช่ไหมรูปที่ 6แล้วก็วาดรูปบ้านของเราให้สวยงามเลยนะคะ ส่วน ใบงานสร้างสรรค์ของเรานะคะ ใบงานต่อไปใบงานสร้างสรรค์ของเราก็จะเป็น หน้า 42 นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยพี่โตสร้างบ้านตามส่วนประกอบต่างๆให้สวยงามนะคะก็จะมีขั้นตอนให้ทำนะคะ ขั้นที่1นะคะนำชิ้นส่วน ติดกระดาษ ลงในกระดาษแผ่นแข็งนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ตัดส่วนประกอบบ้านแต่ละส่วนตามรอยปะนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะประกอบ แต่ละส่วนลงในช่องที่ตัดไว้นะคะ ขั้นตอนที่4ก็จะเป็นรูปบ้านให้สวยงาม ก็จะมีตัวเลขบอกนะคะ ตามลำดับนะคะ แต่ละรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์บ้านได้เลยนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะคะ การบ้านวันนี้จะอยู่หน้าที่108นะคะ แถบหัวสีเขียวของเรานะคะ ค่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำลงในช่องสี่เหลี่ยม และอ่านสะกดคำที่มีสระอัวให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีคำว่าตัว ชัว อัว จัวนะคะ ให้เขียนรวมเป็นคำนะคะ ตรงช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ การบ้าน ไปงานต่อไปการบ้านนะคะ จะอยู่หน้า109หน้าถัดไปนะคะก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเปรียบเทียบราคาขนมไทยนะคะ61น้อยกว่า67ใช่ไหมคะข้อแรก ตัวอย่างแล้วก็เรียงลำดับลงมาได้เลยนะคะ ต่อไปการบ้านรายงานต่อไปนะคะ ก็จะอยู่หน้าที่110นะคะ ให้เด็กๆรวมคำ จากภาพพยัญชนะและสระและเขียนคำให้ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะก็จะมีคำว่า กัว ตัว ปัว ยัว มัวนะคะ ลองเขียนดูนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้ดูนะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าจะอยู่หน้าที่110นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปนะคะ และฝึกอ่าน และฝึกเขียนคำศัพท์ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์ด้วยนะคะให้เขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็เขียนเป็นคำให้เรียบร้อยนะคะ การบ้านวันนี้ก็จะมีอยู่4หน้าเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ใบงานสร้างสรรค์1ใบ แล้วก็ใบงานชุดบันทึกร่องรอยอีก1ใบเป็น6ใบนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันปิดเทอมวันสุดท้ายแล้วนะคะสุขสันต์วันปิดเทอมกับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ